วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้งและอักษรสารตราตั้งตามลำดับดังนี้ นายมาร์ค กูดดิ้ง ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทย นายมาร์ค กูดดิ้ง เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมยุโรปกระทรวงการต่างประเทศสหราชอาณาจักรมาก่อน นายคินซังดอจิ ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรภูฏานประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรภูฏานประจำประเทศไทย นายคินซังดอจิ เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการเขตปกครองฮาราชอาณาจักรภูฏานมาก่อน นายหานจื้อเฉียง ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย นายหานจื้อเฉียง เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีสำนักอำนวยการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีนมาก่อน นายซาเฮบซาดะแอหมัดคาน ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทย นายซาเฮบซาดะแอหมัดคาน เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐคิวบามาก่อน นายเดวิดเดลี่ ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหภาพยุโรปประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหภาพยุโรปประจำประเทศไทย นายเดวิดเดลี่ เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กรมเอเชียและแปซิฟิก กระทรวงการต่างประเทศสหภาพยุโรปมาก่อน นายโจเซ่ บอจิส โดส ซังโตส จูเนียร์ ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสาส์นตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลประจำประเทศไทย นายโจเซ่ บอจิส โดส ซังโตส จูเนียร์ เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่ สหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล ณ เมืองฮุสตัน สหรัฐอเมริกามาก่อน